สวัสดีค่ะ ทุกคนในที่นี้ต้องรู้จักรุ้งแน่ๆเลย เห็นในภาพไหมคะ นี่เป็นภาพถ่ายรุ้งกินน้ำแบบครึ่งวงกลม ซึ่งหาได้ค่อนข้างยาก แต่ต้องขอบคุณคุณศิรภพนะคะ ที่ส่งรูปภาพนี้มาที่ถ่ายที่จังหวัดชลบุรีของเรานี่เองนะคะ เอ๊ะ แต่ว่ารุ้งเนี่ย ปกติเวลาเราสอนเด็กๆ เรามักจะสอนกันแบบไหน ส่วนใหญ่เราก็จะสอนว่ารุ้งมีเจ็ดสี หรือถ้าเพิ่มเรื่องของความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ก็คือ รุ้งเกิดจากการที่แสงแดดเอ่อมาตกกระทบละอองหยดน้ำจำนวนมากนะคะ และแสงเนี่ยส่องมารวมไปที่สายตาเราทำให้เราเห็นรุ้งหลังฝนตกนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ก็ไม่ได้ผิดกติกาที่เราจะสอน แต่ถ้าเราเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เป็นเกร็ดที่น่าสนใจเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับรุ้ง การเรียนเรื่องรุ้งของเด็กๆก็จะมีความหมายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราเคยรู้ไหมคะว่า รุ้งมีชื่ออื่นบ้างหรือเปล่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็รู้ว่า อ๋อ rainbow ไง rainbow ก็มาจากคำว่า rain บวกคำว่า bow นะคะ ซึ่งก็คือโค้งที่เกิดขึ้นเมื่อหลังฝนตกนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใน การเชื่อของคนเขมรนะคะ คนฮินดูเนี่ย ก็จะมองว่ารุ้งจะอีกชื่อก็คือเป็นธนูของพระอินทร์นะคะ ซึ่งพระอินทร์เนี่ยเป็นเทพที่จะมีเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลกของโลกพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคันธนูเนี่ยก็จะเหมือนกับเห็นไหมคะ เส้นโค้งของรุ้งนั่นเองนะคะ โดยเป็นเส้นโค้งที่กำลังโก่งเต็มที่ที่พระอินทร์ แผลงธนูเอ่อธนูส่งมาให้พวกเราเพื่อประทานพรให้กับโลกมนุษย์ของเรานั่นเอง โอ้ความหมายดีมากเลยนะคะ ซึ่งความหมายดีๆเนี่ยก็ยังมีอย่างเช่นของที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่มองว่า รุ้งเนี่ยก็เป็นสะพานเชื่อม เป็นสะพานแห่งสวรรค์นะคะ หรือแม้แต่ชาวอียิปต์นะคะ อินเดียนแดงหรือตามคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย ก็มองว่า รุ้งเป็นความหวังค่ะ เป็นความหวังที่พระเจ้ามอบให้กับมวลมนุษย์ โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญ เราเคยได้ยินเหตุการณ์น้ำท่วมโลกไหมคะ ที่ คุณโนอาห์เนี่ยพาผู้คนและสัตว์เนี่ยอย่างละคู่เนี่ยหนีน้ำท่วมใหญ่ที่ท่วมโลก ซึ่งหลังฝนตกใหญ่เป็นเวลานานเนี่ยค่ะ พระเจ้าก็ส่งรุ้งมาให้เพื่อเป็นความหวังให้เราก้าวเดินต่อไป แม้ว่าจะเคยเจอสิ่งที่ยากลำบาก แต่เราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ นี่แหละค่ะก็จะเป็นพลังดีๆที่เราสามารถมอบให้กับเด็กๆนะคะ แต่สิ่งที่ปิ่นอยากจะเพิ่มวันนี้ค่ะ นอกเหนือจาก พลังที่เรารู้จากตำนานต่างๆเนี่ยค่ะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่น่าจะไปสอนเด็กก็คือวิธีการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างนะคะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่มีใครเหมือนกันหรอกค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาแต่แม้แต่นิสัย ซึ่งแน่นอนพอมีความต่างเราก็เกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เหมือนอย่างตำนานของชาวเผ่าอินเดียนแดงที่เขาเคยเล่ากันว่าอดีตกาลเนี่ยค่ะ รุ้งแต่ละสีที่เป็นเส้นๆเนี่ย ก็เกิดมองว่าอุ้ยฉันเนี่ยมีพลังที่ดีกว่าอีกตัวหนึ่ง อย่างเช่นสีแดงก็บอกว่าโอ้เห็นไหมในโลกเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยเยอะมากเลย เช่นสีเลือด สีดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ สีเขียวก็บอกว่าโอ้ฉันก็คือสีของต้นไม้ใบไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เหล่านี้ก็เกิดการทะเลาะกัน แต่ถ้าเกิดเราแตกกันเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นต่างคนต่างอยู่ แล้วก็มีแต่ความทุกข์ มันไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเกิดเราร่วมมือกันโดยการนำความเก่งของแต่ละคนมารวมกัน เหมือนกับสายรุ้งที่นำความดีและความเข้มแข็งของแต่ละสีมารวมกัน อย่างเช่น สีม่วงเป็นสีแห่งแรงบันดาลใจและจินตนาการ สีครามคือพลังลึกลับสัญชาตญาณการหยั่งรู้ สีน้ำเงินคือความสงบเป็นจิตวิญญาณเป็นอำนาจของท้องฟ้ามหาสมุทร สีเขียวคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคง สีเหลืองคือความกระตือรือร้นความรู้พลังงาน สีแสดคือความคิดสร้างสรรค์การขี้เล่นต่างๆ และสีแดงคือความหลงไหล ความมีชีวิตชีวาและความรัก ถ้าเรารวมสีทั้งหมดมารวมกันเหมือนสายรุ้งที่รวมทั้งเจ็ดสี ก็จะทำให้เรามีพลังที่จะดำเนินการแก้ปัญหา หรือการอยู่ร่วมกัน การร่วมสร้างสิ่งดีๆร่วมกันจากข้อดีของแต่ละคน จากจุดเด่นของแต่ละคนที่เอามารวมกัน พอเราสอนเด็กๆแบบนี้ค่ะ เชื่อมโยงไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ที่ยอมรับในความแตกต่าง เคารพซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ลองดูนะคะ